ให้กินกันเศร้า เจ้าเอามาขาย
เจ้าบ่าวพอลูกอ่อนพี่น้อง
ได้ของแถมเนาะ เจ็บคอนี่ลงตั้งที่ไห้นี่
แล้วบอกเขาเขาย่าเจ้า
ลง เข้าไปซักยาหาจนบ่ลงมันเศร้าเศร้าตัวนี้ซ้ำสุด
เออเจ้าบ่าวพอลูกอ่อน
เมื่อวานนี่ก็เอามาลูกแดงลอง
ลุกเลยน้อยหนึ่งมันเป็น เอาหอยมาไป
มาดองนางนุ่นพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาผมมาพอกับ SAOLAOS เส้นเก่าเส้นเคย โอ้ย อืม
เออ
เบิ่งกระดองของเฮือนเด้เพิ่น
เพื่อนมอบ ก่อนให้เพิ่นรับรู้นำแล้วเพิ่นจังสิมอบอ่าให้ได้ใช้ส่งให้เจ้าพ่อเจ้าแม่
อืมนับ
เพิ่นกวดซะก่อน
โอตาผ้าขาวเป็นปวดเรียบร้อย
อืม
เอา ใส่ยกใส่พี่เลยยกใส่โคตรเลย
นะ
โคตรเลย
เด้
โค้งได้
สองสามเจ้า
โค้งไปหาผู้ น้ำแล้วให้กวดเบิ่งก่อน
แม่
ครบน้ำครบ กวด
มา มาดองหลานสาวเนาะ มาดองหลานสาวอยู่บ้านนาป่งพี่น้อง เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะเมื่อนี้ก็ หากะมาฮอดพี่น้องเอ้ยมาก็ลงถีบอึกกระทึกนึกนองเพื่อสิมาฮอด <laughs> บ่บ่ได้ บ่ได้มาโดนเลยลงถีบพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพ่อแม่เขาพระควันลูกพ่อวานแม่
<laughs>
พอก็ได้กินแต่ดองนี่แม่เขาก็ว่าแล้วนี่จะน้อยนี่
ลูกก็บ่คือ เออ จับอันกับจับผูนี่ได้ลูกก็ได้ อุ้มลูกเขาพักควันเนาะ <laughs>
ไปบ่ไปไปแล้วมา
ตัวเองใครแล้วว่าเขาเอามือเองว่าโอ้ย อ้วนอ้วนมันก็ว่ามันชื่อเมื่อแล้วพออ้วนอ้วน
เออมาบ้านี่
ไปมันไม่ทางใหญ่ไปลงกินขนมอยู่ตารางเด้อ เออ
โลด
ก็
นาเขานาแก่
ตามเจ้าเจือเจ้ามีบ่มีอยู่ผัวไปฮะ
ก่อน
อืมลงหมดแน่ ไอ้ก็จอยผู้แทนโลก
หอแลนด้วยบ้านอาการใช่ไหม
อ่ะ
พูดไป
อืมครับ ถามใด ถามมื้อนี้ก็ถามใด
คือพอมือแจ้งนี่สองหมื่นคำบาทหนึ่ง
<laughs>
ใช่อันนั้นไว้แล้วบ่เงินน่ะเอาออกเด้อเออ ยานเราป้าไปหา
เรียบร้อยได้กล้วยตัวหนึ่ง
หาแล้วทัวบ่ดีเนาะทั้งอันที่ท้องที่เข้าสู่ประเพณีเพิ่นนั่นแหละทั้งข้ามเนาะเอาบาดนี้ลงพักวันนี่ เออเฮาได้มอบได้ ทั้งอันนี้ได้ทั้งหีบของเพิ่นเอา
อันนั้นแน่เจ้ายับเข้าในที่เจ้ากะ
อยู่ดีในมือซ้ายวันชอบมือประกอบยามดีเป็นวัชยาดิถีอมุตตโศกมีทั้งตกไม่จันมีทั้งขันไม่แก้วเฒ่าแก่เพิ่นก็ปรุงเป็นแล้วจึงได้แต่งย่อมาเพื่อทำลาบายสีสู่ขวัญสมโภชนี่แล้วให้ลูกให้หลานให้อยู่ดีมีแห้งมีทั้งเฒ่าทั้งแก่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสาวบ่าวนุ่งห้ามเนาะมาช่วยย่อพระขวัญนี่แล้วให้อยู่ดีมีแห้งอ้าวสา อ้าววันนี้ก็เป็นหน้าที่ของลูกเด้อบัดนี้เด้อ
มาเข้ามาแม่เจ้า เจ้ามาทั้งพี่ พาไปทั้งทั้งลูกสาว
มาผูกแขนพามก่อน
เอาโยกตาแก้ว
เอาเอาให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้เด้อลูกพามเด้อเอาให้ขึ้นเอาดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อลุงพาม
ว่ากันมันกันยืนไหนมันบ่มี ใช่
อยู่ดี
เรายังบ่ได้อยู่ยังกระโจกก่อน
มีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแห้งทุกเรื่องทุกเช้าให้มึงทานเหล้าเด้อลูกพามมึงมึงเว้าเลยอ่ะอยู่ดีมีแห้ง
เขาก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ได้จกบ่เอาเอาโลด
ฮะ เอา
ได้แต่ไก่เลยแห้งโตมา
เด้อภายได้ตามข้ามเด้อลุงพามเด้อภายได้ตามแก้วเด้อลูกหลานผูกแล้วให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้เจ้ามีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแห้งทุกเรื่องทุกเช้ามีทานเหล้าอยู่ในนวลที่เจ้าเด้อ
แห้งโตบำรุง คือไก่ละ <laughs> บ่เอาจังได๋เจ้าบ่ทันได้ตาย
มา
เจ้า
มอบให้เป็นอะไร
เอาคือว่าเฮาแห้ง
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กุณเกตบลงมาเทวดาเอามาสู่เอามาอยู่ในเคหาโรงสามีภรรยาจะได้เกิดไข่เกิดสองพระแจ มาปรุงแล้วเอ่ยว่าสมโพธิเมื่อว่าเมื่อนี้ญาติโยมดอนวันบรมวลทุกอย่างถูกลูกการแต่งผ้าขวัญ มีจำนวนมาเบี่ยงผ้าคนเพียงใบเฟืองงามสมีทุกท่านเพียงทุกท่านแต่งมานั้นเงินคำพันไทยเอามาใส่ในผ้าขวัญ บลบวนคนจีนนำมาลีจะเงินแม่นฟ้าดินแสงอารยามาจากผ้ามาโค้นมัดใจส้นสองนอนมาขบอนเรื่องเขียนซ้อน สองนอนแข่งกายทั้งสองฝ่ายได้ตกลงสองอนงลูกของแม่มาแห่เฮือนหอ โพดวงย่อคันโตกถึกสโลกเรือตายกลงมาใส่ไฟคันโตใหญ่ท่องทำเพชรประนำพ่อจอมูลกอประดับนำมันเพิ่นขั้นเพิ่นเอิญที่ให้ทานขั้นเพิ่นว่านที่ให้ซอยให้ไปคอยมาคอยเห็นโตในองค์อย่าไปโกงเตียงพอเตียงแม่ดินผู้แก่ให้ปลาใส อย่าจังให้ปล่อยปีปล่อยหาอย่าไปด่าพี่น้องคนผัวอย่าว่ามั่วสุราเบียบวกทั้งเป็นโคกเขาเป็นตะกอดูแต่พอเฮาแค่แอน
นี่ก็ไปตรงเพิ่นก็เก็บมาดอกไม้เพิ่นก็เฮ็ดมาเลยเฮ็ดหยัง
อย่าได้แลกความเอ้ยความลุงกันเป็นลุงให้ว่าชาวบ้านอย่าได้ขาดคำเบากันไปไปทางใดอย่าได้ขาดกันในป่าให้ว่าคือลุงอย่าหัวสูงไปหมอบมาหมอบอย่าว่าของที่มาที่ผู้อย่าสูงว่าของเราบอกอย่ากับขอบผู้ยาวงซ้ายอย่าไปไม้บนเย็ดแว หากคือพ่อคือแม่ปู่ย่าของโตอย่าพอโลตอแลละหลอกอย่าไปบอกใส่สิ่งเอาของผิดทำนองของลูกสะใภ้ผู้ที่ได้ลุกขึ้นมาแย่งอย่าว่าแข็งคำหวานอ่อนอ่อนว่ามาเยอะกว่าเด้อ ขวนสองเจ้าอย่ามาคนคนท่านอย่าไปในป่าอย่าไปทานำหลาดไรแห้งอย่าไปแย่งทางคำกันหยอกคำตาคำมากอดเป็นยิงใส่แน่นเราคำแกอย่าไปแหน
ถอดออกมาไว้เลยไม่เท้าบัดนั้นแหละ
ควรจะแล่นไปไกลควรจะไปในป่าควรจะมีตาไปเรือควรจะไปเมืองเหนือและเมืองลุ่มควรจะไปอยู่คุ้มห้วยน้ำควรจะไปอยู่หน้าทำหน้าห้องควรไปลงคลองทางมาควรไปตามมาสาวาวควรบ่ตาวให้ขึ้นมาควรไปซ่าอยู่ในเงื่อมอยู่ในเหลื่อมพักท่านกายมาสามือนี้วันนี้ควรไปอยู่ลีเมืองหงสาของบ่มาอยู่ฟ้าฟ้าควรไปซ่าอยู่หอลำเลื่อนควรเถิงบ่ตาวกายมาสามือนี้มือ วันนี้ว่ามาเนื้อกว่าเด้อ ควรเที่ยวไปโซกสู่น้ำคูเกี้ยวคูเยื่องผ้ายันยอนอย่าไปนอนอยู่ข้างทางฝุ่นในเวินว่าควรจะไปเห็นแล้วสองคนในกับเตาให้เจ้าตักฟังเผาเอาป่าเพิ่นนางคอยว่ามาเยอะควรเลย ตั้งเจ้ายังมันมากมีลัดล้นเหลือไว้ใส่ผ้าปูปลาพร้อมของวันมนหมูหมูไก่พร้อมโยมมนใส่ผ้าเงินคำแก้วเต็มทงทั้งไทยตกแต่งให้สองเจ้าบ่ไล่เพิ่นแต่งไว้โดยบ่มัวกันเงินคำมีสิ่งใดหาไว้เชิญควรเจ้ามาเศร้าน้ำซองมาสู่ห้องเฮือนของวันเศร้าเฮือนของเจ้าทุกอย่างของกิน
ไปปลูกยังปวดขาปวดแข้งมันก็ข้านได้บ่
พื้นสองรัวสิ่งแนวหาไว้หามาให้เป็นไดทั้งกาศสาเสือพร้อมหมอนมองสุอันให้บ่ได้ตั้งแต่เดือนกับดาวก็แม่นมือเศร้าถึงที่จองเอามาใหม่ว่ามาเยอะกว่าเลย
โอ้ยมื้อวานนี่จังเป็นแฮงนี่ อืมปฏิตื่นลุกตื่นตอนเช้ามามากินปลาซิว
ควร ไม่
อันนี้คำแบบหนึ่งเขียนไป เดี๋ยวน้องส่งความฟัง
ยายยายบนเราไปหา
บ่ไปเส้นเข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กับพ่อ
เฮ้ย
เขาให้มาเมื่อน่ะ
มาพี่สิกรนี่เด้มาพี่สิกรนี่คันแล้วก็มาพี่ มาไปเส้น ไปก่อนเด้อ
เอาจังว่ามาแล้วเฮาลง มันมันบ่คือเก่าเด้ให้ที่แม่จะเอา
นมมาให้แน่อยู่หลังตู้เย็น นมนมมาให้ร้านแน่
น้องร้อย เห็นบ่ ล้างตู้เย็นตู้เย็นตลาด
อยากกินน้ำ
อันนี้ก็จากเบิ่งน้ำเขา
เริ่มไปถาม เสียงเอาเครื่องนึง
<laughs>
เอาพักผ่อนไปซะแล้ว
อันนั้นไม่ใช่นะนายใช่นะ นายใช่นั่น
ไม่ใช่
นายใช่นะนี่เป็นอะไรนี่นายใช่ยังไง ยังบ่พอ เขาเขาบ่เขาแล้ว ใช่นายใช่
นายใช่มันเอาแล้ว กินนะแล้วเขาท่าอยู่นะน้องท่าอยู่นะเป็นบ้าบ่
อย่าพาว้าวยังเห็นแล้ว
ชมพ่อพญาเด้อคนมันสิย่างแกงไป เบา ลวงไหน เอ้ยเจ้ายังขยาได้ เฮ็ดใบอันยังบ่ทันได้ผ่านเดี๋ยวเราขวางฟัง
คือบ่เห็นมา
โอ้ยยากได้ อ้ายตายแล้วก็ยากยากทั้งแม่ทั้งหมดตื่นมาก
ตัวเองว่าเพิ่น
บอกว่าเป็นไข่ เป็นไข่ เป็นไข่มันก็ไม่แห้งมันไปถึงยา เรียบ
ยาแมวยาแนวใดยาแมว ไปใช้
ว่านี่ก็เป็นไข้เจ็บคอ มันคอ ให้กินกัน
ดีแล้ว
เจ้าบ่าวพอลูกอ่อนพี่น้อง
แล้วบอกเขาเขาญาติเข้าไปซักยาเป็นมาพี่มาเช่าเช่าตัวนี้ซ้ำสุด
เออเจ้าบ่าวพอลูกอ่อน
ว่าดีกว่า
ลูกน้อยๆหนึ่งมันเป็น
ก็วิธีก็แบบเรียบง่ายเนาะพี่น้อง
ผักอะไรแบบพี่หนาพี่นี่ไปชู้อีกแล้วเลย
เอามาไปซ่า เบิ่งเบิ่งโอ้ยคนมี
ร้านก็เลยเบิ่งผัก เราเคยเห็นเลยแต่ว่า
หัว หัวนี่
มาลูกมา ตั้งแต่คุณมา
เนี่ย งามงาม งาม
ทางนี้มีแต่ผู้สาวพี่น้อง เออมีแต่ผู้ตูอูตออ ผู้สาวบรรณปงวันนี้ ผู้สาวบรรณปงกับมีแต่ปิ่นหลังใส่พี่น้องเลยปิ่นหน้ามาให้เพิ่นเบิ่งแน่
ย่อขันหาใจ อ่าได้ทำนี่ก็ได้แล้ว อ่าขอขอบขอบคุณได้บ่ให้มีบาปมีกรรมได้เลยขอบุญขอบคุณน้ำพ่อน้ำแม่บ่ได้มาข้ามมาขายให้ดอก
เอาใส่เด้อลูกเด้อก้มใส่ตักคอตักแม่นั่น
อืม
อ๋อขมาโทษเพิ่นแล้วเลี้ยงลูกได้
ขอ มาขอโทษเด้อเพื่อสิได้ซ้ำนี่
โอ้ยแต่จะมาเป็นผัวเฮากับเพิ่นถูกเท่าไรแหละ
ไปนั่งเฮียนให้อ้ายนะ รู้ว่าไหนๆบ่จักซ้ำมาเขายัง
ลืมบ่ลืมลืม
แล้ว
อ่าก้มใจลูกก้มใจก้มใจเออพากันก้มมาซองนะลูกเออ
เออให้ทำให้ครอบครัวเดียวเดียวหักกันแพงกันเงินไหลนองทองไหลมา
จ้า
เออ ให้เงินเป็นทองยังก็ได้ พากันเฮ็ดพากันสร้างแล้วหักกันแพงกัน
เออพระ
เออ
สิ่งใดผิดสิ่งใดถูกนะ ชีวิตสิเป็นครอบครัวน่ะบ่ได้หน่อยได้ลูกน้ำตาตกหลายครั้ง
บ่ได้เว้า
บ่ว่าเลือดตาออกข่อยอีหลีแม่
จักไผ
ข่อยลงเพื่อนนี้แต่พวกเขาก็ลงบัดข่อยเครียดเออเขาบ่ได้เว้าคือ
แม่น
เออบัดนั่นแหละโง่มาความให้ก็ให้เป็นดีฮู้จักยกโทษให้กัน เออบ่ให้ให้มึงแล้วอิหยังก็ได้ อิหยังก็ได้ให้ฮักกันแพงกันเด้ออยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ล่ะมันไหล
โคตรคือนางจะลงผู้เดียว
เอาไปใส่โลก
แม่แม่ข่อยก็อยากกินไข่น้ำคือกัน
อันนี้เดี๋ยว
<laughs> เออข่อยก็อยากกินไข่น้ำคือกันนี่ มาดองหลานสาวเนาะพี่น้องอยู่บ้านน้ำปุง
โอ้ยดีดี มันคือดิ้นที่ล้นเนี่ยก็ได้เนี่ย
<laughs>
อ๋อมันดิ้นมันล้นพวกมัน มันโคตรเลยล่ะมันยังบ่อยากอยู่บ่อยากเศร้าอยู่
อืม
มันยังดิ้นอยากล้นอยู่
อืม
เนาะฮะ มันยังอยากดิ้นอยากล้นอยู่ เอาคำบอกง่ายๆน้องทำเนาะมันจะมาเนาะทำเอาบ่ทำ
ไปเอาน้ำมานั่งจักหน่อย
เอาน้ำมา
<laughs> เอาน้ำนั่งจักหน่อยแค้นนั่งนี่แค้นไข่
เออใช่กับมันก็บ่แม่นสิว่าให้ผู้เดียว แต่สองคน จกมาคำหนึ่งก็ให้แบ่งปันกัน
<laughs>
บ่แม่นว่าสิบ่แบ่ง
เออ ว่า คำตาสวด <laughs>
น้ำปลาใส่ลายเด้อเคยนั่น
บ่มีน้ำปลาอะไรมีแต่น้ำมันนี่แหละ
มีแต่เกลือ
อืมบ่ทันได้กินซ้ำเนาะ
อืม
อ้วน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 โอ้ยกูจังเลย
เออ เออผู้ห้องพอกันเนาะ
กูจังอันอ้วนอ้วนนี่
เออ อืม อืม
อ๋อ อืมอ่าอืม อ๋อ หลายวิธีของมันใช่
<laughs>
น้ำกับขวดเดียว เอ้า ปันกันกินขวดเดียวก็ได้ อืมแต่ว่าเราปันกันกิน
ที่เหลือบังคับหน่อยกินไข่
เอาครับ
เออลูกกันแล่นบาทนี่พูน อันนี้ก็สิออกมาเบิ่งทางครัวเนาะพี่น้อง ทางด้านครัว ทางครัวอันนี้ แม่ครัวบ่นี่
แม่ครัวเด้อสบายดีพี่น้อง แม่ครัวเด้อนี่เด้อ จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
<laughs>
มากันมาฮอดบ่เอ้ย
จน มาหล่อเบิ่งด้านหลังเนาะพี่น้องอันนี้ด้านหลังครัวอันนี้เนาะ เดี๋ยวสิไปนั่งโต๊ะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โต๊ะนั่งโต๊ะเชิญเด้อ
มานั่งขากินข้าวกันเนาะพี่น้อง กับแพนด้า เอามากับแพนด้าสองคนแม่ลูกพี่น้องเลย <laughs> เอามาหอดบ้านนาบุงแพนด้าหิวข้าวบ่ หิวข้าว มีเนื้อไห่ด้าไป อันนี้ ลาบหมู อันนี้เนื้อลาบเนื้อ พุ่นบ่วงนาสิอยู่บูดา มีบ่ เดนี่บ่วงอยู่ในนี่เลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวก่อนเด้อบาดนี้
ตอนนี้กำลังเมื่อเนาะพี่น้อง ขอขาเมื่อนี่จักสิรอดหรือบ่ รอดบ่ <laughs> ขามาเกือบบ่รอดเนาะพี่น้อง
ขามาเฮาลงที่
ขามาลงที่เนาะพี่น้อง ขาขามาทำทำทำหาทางเนาะพี่น้อง แม่พ่องเคยมาแต่บ่จือทาง
เคยมาอยู่
เกือบ เกือบเกือบแม่นลงทาง อยู่บ้านน้องวาด
บ้านน้องวัดเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะ เอาค่ะโดนมาตั้งแต่มาเถื่อนะเอาก็เลย บ่จำทางบ่ได้
ใกล้ฮอดทางแหวนแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น ยังเด้อ
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮอดฮอด
รถพ่อใหญ่อันนี้มาจอด
<laughs> นั่นใกล้ฮอดทางแหว่แล้ว เสื้อเฮานี่น่ะเห็นบ่ทางแหว่
เอ้า เฮาบ่ได้ไปเลยเด้เนาะเฮาลงในนี่
<laughs> บ่ได้ไปเลย อันน่ะทางไปปากซอง
เออ เกือบพาแพนด้าขึ้นปากซองนะ
<laughs> เกือบเกือบพาไปปากซองโดยบ่ฮู้ตัว ไปปากซองจักสิฮอดปากซองหรือบ่ เพราะว่ามันผ่านหลายบ้านเด้
<laughs>
กว่าสิไปฮอด จักสิฮอดหรือบ่ปากซองอะ
แกบ้านเฮานะลุกไปเรื่อยๆฮอด
เออแม่นขามาแต่บ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้องเอ้ยหลงทางกับแม่พ้อง
ที่ป้าย ลืม
ทางนี้บ่ทางนี้บ่ถามกันอยู่ แม่พ้องถามน้องแพนน้องแพนก็บ่ฮู้แล้วน้องแพนนี่ก็ บ่เคย เพื่อสิฮอดบ้านนาโมงเมื่อยแท้ อันนี้กำลังกลับ
ตอนนี้จะฮอดบ้านใดด้า
ฮะ
ตอนนี้จะฮอดบ้านใด
บ้านหยังเนาะบ้านนี้น้ำพวกบ่
เด้บ้านหนองแดงเหรอ
บ้านน้องแดงเนาะเออลืมเลยเด้
ตึ้งตึ้งตึ้ง บ้าน
บ้านน้องแดงเนาะพี่น้องเอ้ย
จื่อ ทางเขามาต้อง
<laughs> เขาต้องจื่อทางเนาะพี่น้อง แหว่เป็นข้างวัดโถ
มันต้องมีต้องออกไปนี่ เป็นมันสิเป็นตัวใดนี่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 เด้อ ทางเนี่ยไปหนองบัวเลยเนาะ แต่ตัวนี้ต้องมาบ้านหนองบัว
อันนี้ไปหนองบัวท่า
มีต้นหวีกหลายๆไปบ้านหนองบัว
เฮากำลังกันทบทบทวนเบิ่งทางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเถื่อหน้าสิลงอีก แหว่เด้อแหว่
เอาแหวไปผิดบ่
เออ ทางนี้มันตันปูน
เออ จำพ่อเขาเจ้าจังแต่ปกติเฮาสิแหวในนี่ได้นี่เนาะ
แม่นน่ะ เขาเจ้ากำลังปูปูทางอยู่เนาะพี่น้อง เขาเลยต้องไปทางนี้
กำลังทบทวน อ๋อ
งามอีหลีเนาะวัดกะ
งาม งาม
แต่บ่ได้ ใกล้ฮอดทางแหว่แล้วเนาะพี่น้องอยู่ข้างวัดเด้อพี่น้อง
ตั้งไว้ตั้ง
นั่นคือทางออกพี่น้อง
อืม เอาไว้ข้างวัดข้างวัดตรงไหนก็ได้เจ้าวัดเนาะ
แม่น เพราะว่าคันเข้ามาในข้างวัดแล้วมันสิเป็นทางไป หนองหนองบัวท่าบ่
แม่
หนองบัว
ไปทางน้องบัวท่านะคะ
บัวท่า แล้วก็อันนั้น
เราจะออกมา
นี่คือทางปูนเนาะพี่น้องปู
ตรงเฮือนตรงเฮือนสีตรงนี้เออเขาต้องซื้อ
นั่นเด้เขาเจ้ากำลังปู เขาเจ้ากำลังปูอยู่ เขาเจ้ากำลังปูทาง
เจ้าเจ้าว่าแล้วเจ้าเห็ดเองนะถ่ายเบิ่งดู
ก็กำลังถ่ายอยู่เนี่ย
ตอนนี้ชาวบ้านกำลัง ทำถนนคอนกรีตอยู่
<laughs> เฮ็ดคักอีหลี
ระวังถือด้ามกระจกกระเจ้านะ
<laughs> เนาะอยู่หม้องนี้ นี่ก็สิเป็นงานดองเนาะพี่เนาะ
เอาเอาตรงเลยได้เนาะล่ะมา
ตรงเลยตรงตรงเลย
นั่นล่ะ
ถามทางกันอยู่
เอามาเฮาก็จำหน้าจำหลังบ่ได้
ต้องจื่อซอยกันพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ซื้อซื้อไปอีก
มันมันต้องมีหม้องแวกอีกได้
เออซื้อไปอีก เขาจื่อได้ว่ากายกายหาดตัวนี้ไป
แม่นเนาะ
เออ เขาบ่ได้พาจะลงเด้อ บอกทางนี้ตรงไปอีกเลย เอาเข้าไป จื่อได้ว่ามันต้องไกลหาน เอาไปอีก แหวนนี่นี่อยู่ดิแม่ แหวนมันบ่
อ๋อนี่
ยังไปอีกไปอีก มันโมแมนไปนี่ก็ลงทันที ทางนี้บ่
สิ
ทางนี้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 
ฮะ เขาแหวตัวนี้ด้วย
เออเฮาแหวตัวนี้ เพราะว่าตอนตอนมาเฮาอั่น เฮาเฮาแหวขึ้นมาแล้วโค้งไปเลยเด้
อืม
เออกำลังทบทวน <laughs> ทบทวนทาง
ตัวตัวนั้นมันไปบ้านน้องหวังไปบ้าน นาคู
ไปบ้านนะครู
เออเออ จำได้แล้วต้องมีเฮือนหลังหลังสีฟ้าอยู่บ่ว่า
เออ ต้องมีเฮือนหลังสีฟ้าเนาะพี่น้อง
ถ้าแหว
ตอนนี้กำลังขับ